ครับสวัสดีครับมานะครับมา อ่ะมานะครับผม ต้อมพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับ มาดึกๆเริ่มง่วงนอนแล้วแหละแต่ว่าเอาจะทำให้มันเสร็จ นะเป็นคลิปที่ผมอ่ะ อยาก ขอกับสมาชิก และ ขอสมาชิกนะและ จะมาพูดถึงความเสี่ยงของผมด้วย ว่าความเสี่ยงของช่างอย่างผมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับไม่อยากคือผมเข้าใจสมาชิกนะ หนึ่งสมาชิกอยากได้เครื่องที่เนียนเสถียรกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม อ่า สองสมาชิกอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ถูกไหมครับทุกคนไม่อยากจ่ายแพงอยู่แล้ว อ่าแต่ผมว่าสิ่งแรกที่สมาชิกอยากได้คืออยากได้เครื่องที่มันเสถียรกลับไปใช้งานนั่นแหละหลักๆเสียเงินเท่าไหร่ก็ยอมเสียแต่ถ้าไม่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 ได้โอเวอร์เกินไปนะครับ ซึ่งนี่แหละมันเป็นความเสี่ยงของผมด้วยที่ผมจะบอกสมาชิกว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลย ผมขอหนึ่งอย่างจากสมาชิกที่จะส่งเครื่องมาให้ผมทำก่อนนะครับ คือ ความไว้ใจ นะมันมีกรณีหนึ่งไปเร็วๆนิดนึงครับขอสักสิบนาทีพอนะครับ มันมีกรณีหนึ่งที่ ผม อ่ะพูดเลยนะเรื่องนี้นะคือเครื่องยนต์เครื่องนี้สมาชิกก็ส่งให้ผมทำ ผมมาถึงปุ๊บผมก็เจอปัญหาผมก็รื้อเลย รื้อตึ้งเสร็จปุ๊บก็ประกอบเสร็จทำเสร็จขึ้นแท่น มีคลิป ใส่กล่องส่งงานจบ ไม่มีอะไรก็ปกติแต่พอผ่านไปสองสามวันสมาชิกโทรหาผม ต้อม ทำไมคีบพี่แตกวะ คีบระบายความร้อนนะครับเอ้า พี่พี่ไม่เห็นเหรอแล้วก็เอ่ยใจเอ้า ผมคิดว่าพี่เห็นมาแล้วพี่ผมเลยไม่ได้บอกพี่ อ่ะมันมีนะในกรณีนี้ครับสมาชิก เออไอเราอ่ะไอผมอ่ะก็คิดว่าพี่อ่ะรู้แล้วสมาชิกรู้แล้วแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็จบไปได้ก็ไม่ได้มีทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ไม่ไม่ได้แบบอะไรแต่ว่าที่ผมมาพูดเนี่ยคือผมก็ป้องกันตัวเองเช่นกันนะสมาชิกเข้าใจผมด้วยผมก็ต้องป้องกันตัวเอง สังเกตว่าเครื่องตอนช่วงหลังอ่ะ สมาชิกส่งมา ไม่สนใจแกะกล่องปุ๊บผมถ่ายรูปก่อนเลย ถ่ายแม่งรอบสี่มุมก่อนเลยแล้วก็ส่งคลิปไปให้ดูส่งวิดีโอไปส่งรูปไปให้ดูก่อนพี่เห็นตำหนิครบนะครับ อ่าถามก่อนเลย ป้องกันตัวเองก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้สมาชิกไว้ใจผมถ้าไม่ไว้ใจผมนะครับ ไม่ต้องส่งเครื่องมา ไม่ต้องส่งมาเลย นะครับมันสบายใจกว่า คือผมใช้คำว่าผมอ่ะไม่อยากเอา คือไม่ได้ทะเลาะกันนะผมบอกก่อนก็คือจบด้วยดีไม่มีอะไรก็คือโอ้พี่ผมไม่เห็นจริงๆผมไม่ได้แจ้งพี่ก่อนนะก็คุยกันรู้เรื่องนะก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าผมต้องป้องกันตัวเองนะครับก็มาพูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้เอ่ยนามอะไรอยู่แล้วมันมันไม่มันมันไม่ได้เป็นประเด็นของ มันไม่ได้เป็นเป็นประเด็นของการที่นำเรื่องนี้มาพูดนะมันเป็นประเด็นแต่ว่าเราไม่ได้มาพูดเพื่อโทษกัน โอเคนะครับ นี่แหละเป็นประเด็นคือเป็นเกิดขึ้นปุ๊บเราผมก็หาวิธี อ่าเขาเรียกไงป้องกันตัวเองนะจากสิ่งเหล่านี้นะครับนั่นแหละ ต้องไว้ใจผมนะสมาชิก ถ้าไม่ไว้ใจไม่ต้องส่งมาครับถ้าคิดว่า ความรู้ผมไม่พอความรู้กว่าสี่ร้อยกว่าเครื่องผมเนี่ยไม่เพียงพอกลับไปนั่งดูได้เลยไม่พอ หรือไม่ดีหรือไม่ชอบขี้หน้าผม อะไรก็แล้วแต่นะครับเอาจริงๆนะ แล้วจนมันไม่ไว้ใจอ่ะ ก็อย่าเอาเครื่องนั้นมาเสี่ยงกับผมเลย นะครับเข้าใจนะ คือผมไม่อยากให้ ความ ความรู้สึกเฟลเฟลอ่ะ มันมา เขาเรียกว่ายังไงดีวะ มันมาทำอ๋อมันมาทำสิ่งที่ผมหลงไหลมันมาทำให้ เครื่องยนต์อ่ะมันทำให้สิ่งที่ผมหลงไหลก็คือเครื่องยนต์เนี่ย หรือผมทำคลิปอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย มันรู้สึกมันบั่นทอนความรู้สึกผม โอเคไหมผมไม่อยากรู้สึก fail fail ไม่อยากเอาความรู้สึก fail fail เหล่านี้ มาทำให้ผม เอ่อรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผมรักกับสิ่งที่ผมหลงไหลก็คือเครื่องยนต์สี่เครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยเครื่องยนต์เราเนี่ย ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็อย่าทำให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นดีกว่าเราป้องกันทั้งสองฝ่ายได้เราป้องกัน นะจะได้ไม่ต้องมาพิพาทกันนะอ้าวเรื่องที่หนึ่งจบไป เรื่องที่สอง เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมนี่แหละคือความเสี่ยงแล้วนะจากเรื่องของความเสี่ยงจริงๆความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ ตัวเรื่องสองเรื่องนะ เรื่องที่เนี้ยคือคือคือความเสี่ยงคือการประเมินค่าซ่อมครับ ผมเนี่ยจะต้องประเมินค่าซ่อมให้ขาดนะ สมมุติว่าผมรื้อเครื่องมาเบ็ดเสร็จแล้วผมจะจะเปลี่ยนอะไรกี่ชิ้นก็แล้วแต่แต่เบ็ดเสร็จเป็นเงิน สมมุตินะสมมุติ สามพัน บาทสมมุตินะครับ ซ่อมเฉพาะอะไรนะหมด สามพัน บาท ถ้าผมประเมินเป็นตัวเลขออกมาแล้ว นะครับแสดงว่าผมต้องมั่นใจว่าเครื่องยนต์นั้นน่ะ ต้องผมต้องมั่นใจกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าสิบ อัพอัพ อ่ะ ว่าผมจะสามารถทำเครื่องยนต์เปลี่ยนอะไรชุดนี้แล้ว แล้วก็ใช้ฝีมือที่ผมมีเนี่ยใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะต้องกลับมา ได้เสถียร เหมือนเดิม นะครับถ้า นี่แหละคือความเสี่ยง นี่แหละคือความเสี่ยงชัดเจน ถ้า ผมลงทุนถ้าผมบอกให้พี่ลงทุนไปแล้ว สามพัน บาท แต่แม่งอยู่ดีๆมันกูไม่กลับสมาชิก กูไม่คืนน่ะ ความชิบหายผมมาแล้วนะ คำถามจะถามกลับมาทันทีว่า แล้วเงิน สามพัน บาทที่ซื้ออะไรมาซื้อมาทำไมเอาเงิน สามพัน บาทไปซื้ออย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ จริงไหมเครื่องมันไม่ดีอยู่แล้ว มันไม่ดีมันก็วางไว้เฉยๆ แต่เราไปเอาทุนมาวางกับสามกับเครื่องตัวนี้ สามพัน บาท ด้วยความที่เราเอาทุนไปลงแล้ว สามพัน บาทแต่มันไม่ดี ไม่ใช่ว่ามันมันอาจจะไม่ไม่ติดเลยหรือหรือไม่เนียนน่ะ ลงทุน สามพัน บาทไปทำไม จริงไหมสมาชิกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องมั่นใจนะผมต้องมีความมั่นใจผมต้องดูลายเม้นทุกอย่าง จนเกิดความมั่นใจว่า มันไม่ ไม่มากกว่านี้ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะผมประเมิน สามพัน เอ้ยพี่มีอีกตัวหนึ่งว่ะพี่ สี่พัน บวกอีกพันหนึ่งเป็น สี่พัน พี่ ผมลืมอีกตัวหนึ่งว่ะพี่เป็น อีกห้าร้อยแล้วกันขออีกห้าร้อยแล้วกันพี่ ทำไปทำมาซ่อมเบ็ดเสร็จ สี่พันห้าร้อย เฉพาะค่าอะไรนะ ยังไม่รวมค่าแรงผมเลยอ่าเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จไป ห้าพัน กว่าบาท ทำไปทำมา ห้าพัน นี่คิดแล้วคิดอีกนะซ่อมงานเครื่องยนต์เนี่ย เปลี่ยนไปซื้อตัวใหม่ดีกว่าไปซื้อเครื่องมือสองมาเล่นดีกว่าจริงนะฮะเพราะนี่แหละคือต้องเข้าใจกันนะผมพูดตรงนี้คือสมาชิกต้องเข้าใจผม นะเข้าใจกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องลดความเสี่ยงของผมทุกทาง นะครับ มีอะไรที่ผมจดไว้ ไม่มีอะไร perfect เรื่องนี้นะครับเครื่องยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะสมาชิกต้องเข้าใจก่อนนะครับมันมีจุดที่ดีและจุดที่เสีย ไม่มีอะไร perfect สมบูรณ์แบบนะไม่มีอะไรดีไปทั้งหมด มันก็จะได้อย่างก็เสียอย่างได้ดีอย่างก็เสียอย่าง ไม่มีอะไร perfect เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังความ perfect จากเครื่องยี่ห้อนี้ โอ้ย perfect ทั้งหมด ไม่มีหรอกไม่มีครับ นะครับ อ่ะ อ่ะโอเคจะมีแค่นี้นะครับ เพราะสมาชิกทุกคนน่ะที่ส่งเครื่องมาให้ผมทำเจ้าของเครื่องเนี่ย นะครับ เขาคาดหวังสมาชิก ผมก็คาดหวัง เจ้าของเครื่องก็คาดหวังผมไม่ได้คาดหวังสิเจ้าของเครื่องอ่ะคาดหวัง แต่ผมอ่ะ ตั้งใจลบต้องเอาความคาดหวังของสมาชิกมาไว้เต็มอกผม เต็มสองมือผม เพราะฉะนั้น ผมจะต้องชัวร์ว่าผมทำมันได้ อย่างน้อยที่สุดถ้าผมทำไม่ได้ผมก็ส่งเครื่องคืนแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าซื้ออะไรมาเต็มที่แล้วทำไม่ได้นี่อันนี้เฟลเลยนะผมบอกไว้ก่อนไม่ไม่ไม่โอเคเลยแหละ นะครับนี่แหละครับคือความเสี่ยงของผมนะอยากให้สมาชิกเข้าใจ นะครับผมมั่นใจครับว่า ความรู้กว่าสี่ร้อยตัวของผมนะเครื่องยนต์กว่าสี่ร้อยเครื่องของผมเนี่ยตอนนี้สี่ร้อยกว่าแล้ว นะครับ ผมมั่นใจว่ามันมีประโยชน์กับ สมาชิกแน่นอน ผมทำให้ได้แน่นอนต้องไว้ใจผมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่า เอ่อ ผมอะ ทำคลิป ความรู้ ผมว่าทุกวันนี้ผมอยู่ตัวสมาชิก ผมอยากให้สมาชิกอะที่ผมมาทำงานตรงเนี้ยถามว่าคุ้มไหมไอ้เงินสามร้อยห้าร้อยที่สมาชิกที่มันเป็นค่าแรงผมนะครับ มันไม่คุ้มหรอกสมาชิกจะต้องมาลุ้นมาต้องมาลุ้นรับความเสี่ยงจะต้องมาโดนเขาด่าเครื่องมีตำหนิมาอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่เอาเงินตรงเนี้ยไปทำให้มันเสียความรู้สึกหรอก ให้มันเสียชื่อผมหรอก ผมจะเอาไปเอาแลกเงินสามร้อยห้าร้อยเพื่อที่จะ เอาความเสี่ยงจุดนี้มาไว้ในมือผมทำไมผมอยู่เฉยๆผมก็มีความสุขแล้ว ผมก็เล่นเครื่องยนต์แบบไม่ดับแล้วกันผมบอกเลยอย่างนี้ดีกว่า นะครับคือที่ผมมาทำเนี่ย เพราะผมอยากให้สมาชิกได้ฟิลที่มัน มันรู้สึกว่ามันไม่ล้มเหลวกับการที่เราได้เล่นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เครื่องบินเครื่องยนต์น้ำมันเราเนี่ย นะเพราะผมผมบอกเลยนะผมถึงจุดนั้นไปแล้ว ผมถึงจุดนั้นไปแล้วเมื่อ สามปีที่แล้วสองสามปีแล้วสามปีที่แล้ว ผมไม่เคยดับบนอากาศนะสมาชิกผมนับครั้งดับบนอากาศได้เครื่องยนต์ผมอะ แทบไม่มี แล้วมันใช้คำว่ามันอยู่ตัว มันอยู่ตัวจนขนาดที่ว่าแบบ ถ้าไม่แสดงไม่พังอะสมาชิกไม่แสดงไม่พังแล้วผมบอกเลยเครื่องบินอะ เอาจริงๆแล้วมันอยู่ตัวยังไงคือมัน มันมันไม่ได้ควักเงินซื้อตลอด สมาชิกมันมีความสุขจากการที่เราได้เล่นเครื่องยนต์ เครื่องบินน้ำมัน และ ผมอยากให้ความสุขแบบเนี้ย มันตกไปหาสมาชิกนั่นแหละครับ พูดแบบตรงๆเลยอันนี้พี่ผมส่องกล้องมาให้ตามาให้ดูตาเบลอๆของผมเลยนะเพราะผมง่วงนอนด้วยนะครับ คืออยากให้สมาชิกเห็นว่าผมมาทำได้จริงครับ ผมแล้วผมพิสูจน์ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถรถไฟมานะครับรอผ่านนิดนึง ผมพิสูจน์ไปแล้วครับ สมาชิกที่ที่ใกล้ๆผมนะผมเกริ่นให้ฟังก่อนนะ แต่ก่อนก็บินกันสี่สองจังหวะกันหมด นะครับ ผมมาเล่นสี่จังหวะ ไม่มีใครเชื่อผมหรอกมีอยู่สองคนครับในขอนแก่น อีกน้องอีกคนนึงก็ปรึกษากันตลอดนะแต่ตอนนั้นน้องมันก็ติดงงติดงานมันเป็นทหารมันก็ไม่ค่อยได้คุยกัน คือเราเพราะผมก็ผมก็เล่นหนักเล่นแล้วก็ศึกษา ศึกษาถามน้องมันถามคนที่รู้ศึกษามาเรื่อย จนประมาณผ่านมาน่าจะเกือบปีครับ เกือบปีเล่นตอนนั้นสมาชิกเล่นสี่จังหวะเล่นสองจังหวะกันหมดนะสี่หกห้าห้ากันหมด Sportster Trainer มากันเต็ม ผมอยากบินสเกลแล้วผมเบื่อผมอยากบินสเกล ผมก็เลยหาอะไรทำดูกันมาลองเล่นเครื่อง four ดู ก็เล่นเครื่อง four ครับ เสร็จปุ๊บเอาไม่อยู่หรอกแรกๆก็ปวดหัวเหมือนกันพี่สมาชิก ก็โอ้ปวดหัวปวดหัวมากแล้วเครื่องแรกที่ผมเจอนะเครื่องแรกแปดหนึ่งอัลฟาปั๊มโอ้โห ยังจำได้เลยเครื่องนี้นะ โคตรปวดหัว regulator นี่ฉี่เป็นเยี่ยวเด็ก ฉี่ออกมาเป็นปุ๊ดปุ๊ดออกมาอย่างเงี้ยสมาชิกเรากัน แก้ไม่ได้นะ แต่มาแก้ได้ตอนหลัง มาแก้ได้ตอนหลังสมาชิก อ่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ คือผมอยากให้สมาชิกตะป๋องเนี่ยไอ้ตะป๋องกระป๋องเนี่ยนะครับ คุณเกรียงไกรเนี่ย มันมีคลิปหนึ่งอยู่เลย มันบอกในคลิปเลยบอกว่าเล่นสองเล่นสองจังหวะนี่แหละ พอละอยู่แล้วเออ พอมาจับสี่จังหวะปุ๊บไม่อยากจะจับอีกเลยเครื่องสองจังหวะทุกวันนี้มันไม่เล่นสองจังหวะมันขายทิ้งหมดเลย ผมก็เหมือนกัน ผมพิสูจน์ตัวเองอยู่เป็นปีนะ กว่าจะเริ่มมีคนมาบอกเฮ้ยทำไมเครื่องมึงมันไม่ดับสักทีวะตอม ผมก็บอกเอ้ามึงโยนนะมึงเล่นกูโยนไม่โยนมันเล่นเลย ผมโยนมันเล่นจริง ผมเอ้ามึงลองไปเล่นดู อ้าวทำไมก็ได้ทำให้มันดับ มันก็บินของมันไป จนวันอาทิตย์ต่อมา มันก็ยืมผมบินอีกนะ ตอนนั้นผมยังบินเทรนเนอร์อยู่ ผมเป็นบินยังไม่ยังไม่ทันได้บินสเกลนะ ผมอยากรู้ว่าเครื่องยนต์ผมอยู่จริงๆไหม ตอนนั้นนะ ผมบิน trainer Sportster ใส่เครื่อง four ครับตอนนั้น เอาป๋องไปบิน บินบินบิน มันบินจนมันบอกว่า เฮ้ย หาเครื่อง four ให้กูสักตัวหน่อยสิวะ แล้วตอนนั้นเครื่อง four ผมเยอะครับ สี่หก ไม่ใช่ เจ็ดศูนย์เนี่ย โอ้โห เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ห้าหก เต็มบ้าน มา เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ ตั้งแต่นั้นมาแหละครับ นี่แหละ ติดกันงอมไง แล้วทุกวันนี้อยู่ตัวเหมือนกันทุกคน ผมอยากให้สมาชิกมีความสุขจากการเล่น อย่างผมอะผมมาเจอจุด เจอจุด เจอจุดลงตัวแล้ว ผมพูดตรงๆครับ กับเครื่องโฟนะ ผมเจอจุดลงตัวแล้ว ผม ผมอิ่มเอิบกับมันละมา สองสามปีแล้วสมาชิก เพราะฉะนั้นผมอยากให้สมาชิกเจอสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ ลองทำดูครับ ลองไปดู ห้าตัวแปร การลดตัวแปร ลดอย่างไร ถังน้ำมันต่อแบบไหน อ่า ตรงนี้สำคัญนะ มันจะมี ห้าหก คลิปสำคัญ ถังน้ำมัน อะไรอีกอะ การคันเร่ง อ่า แล้วมีอะไรอีก คันเร่ง การตั้งคันเร่ง คัน อ่า การตั้งคันเร่ง servo แล้วก็ การตั้ง servo คันเร่ง แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ มันจะมีอยู่ ห้าหก คลิปเนี่ย ที่เป็นคลิปที่สำคัญนะ สมาชิกผมบอกเลย สมาชิกหาพวกนี้แล้วเอาไปแชร์นะครับ เอาไปแชร์ให้ผมหน่อย เพราะผมก็งงนะสมาชิก ไอ้คลิปที่ผมตั้งใจทำอ่ะ อยากให้สมาชิกไปแชร์ คือมันมีประโยชน์แน่ คนดูน้อยน้อย ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างที่ผมบอกครับ ต่อให้วันนี้ไม่มีคนดูผมนะ ผมก็จะทำ ผมจะทำให้คนมัน มันต้องเชื่อกันสิ เพราะผมพิสูจน์มาแล้ว ผมเล่นมาแล้ว ผมพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าผมทำได้จริง ผมเล่นเครื่องยนต์เนี่ยแบบมีความสุขโคตรๆผมอยู่ตัวแล้วครับสมาชิก และผมอยากให้สมาชิกอยู่ตัวเหมือนผมด้วยเช่นกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ มันดึก ผมจะนอนแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ปาไปสิบห้านาที อืมโอเคครับ